ค่าเฉลี่ยโปรตีนของหญ้าแต่ละชนิด อยู่ที่ประมาณ 7-12% อยู่ที่รอบผลผลิตที่เกี่ยว ขึ้นอยู่กับการจัดการการดูแลทำอย่างไรให้หญ้าเจริญงอกงามได้เร็วได้เกี่ยวเร็ว ข้อมูลนี้ได้มาจากเจ้าหน้าที่ชำนาญการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ ขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ อยากรู้นะครับค่าเฉลี่ย ของโปรตีนในหญ้าแต่ละชนิดนะครับค่าเฉลี่ยโปรตีนในหญ้าแต่ละชนิดนะครับเนาะ อยู่ประมาณใดนะครับ ข้อมูลที่จะแนะนำนะครับก็สอบถามจากเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการนะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นะครับ น้องนุ่งที่ทำงานอยู่ในหันนะครับหัวหน้าเพิ่น ขอบคุณข้อมูลที่เพิ่นให้มานะครับมาแนะนำแบ่งปันให้พี่น้อง ได้รับชม กับหญ้า3ชนิดนะครับในพื้นที่มือนี้จะแนะนำ นะครับเทียบเทียมใส่หญ้าอย่างอื่นนำนะครับ เข้าสู่เนื้อหาประเด็นสาระเลยครับค่าเฉลี่ยของโปรตีนในหญ้าแต่ละชนิดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 7-12% อยู่ที่ รอบผลผลิตที่เกี่ยว ว่าเกี่ยวหญ้าในรอบที่ อายุไม่เยอะ กับหญ้าที่มีอายุเยอะนะครับหมายความว่า เจียวในรอบผลผลิตที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเฮาเจียวหญ้า ในระยะเวลาที่หญ้าบ่ทันแก่นะครับ จะคงโปรตีนไว้ได้เยอะนะครับจะคงโปรตีนไว้ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเฮาเจียว ในรอบผลผลิตที่หญ้ามีอายุเยอะนะครับ ค่าโปรตีนในหญ้าก็จะน้อยลงนะครับต่ำลงนะครับผมพี่น้องเข้าใจนะครับเนาะถ้าเจียวหญ้าในอายุที่ พอดีนะครับต้นบ่แก่เกินไปนั่นจะคงโปรตีนไว้ได้เยอะแต่ว่าถ้าเฮาเจียวหญ้า ในรอบผลผลิตที่เพิ่นมีอายุแล้วนะครับ ค่าปริมาณในโปรตีนเพิ่นก็จะลดลงนะครับโดยเฉลี่ยนะครับหญ้าทุกชนิดนะครับเด้อทางหัวหน้าเพิ่นแนะนำมาก็ประมาณ 7-12% นะครับ รวมมาถึงการดูแลรักษานะครับถ้าดูแลรักษาดีหญ้าใหญ่เร็ว หญ้าใหญ่เร็วกว่าอายุเพิ่นก็จะคงโปรตีนไว้ได้เยอะนะครับคงโปรตีนไว้ได้เยอะเพราะเพิ่นจะเริ่มเติบโตได้เร็วกว่ารอบปกตินะครับผม เอามานี่นะครับมาเทียบเคียงใส่หญ้าที่แรกครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ มานี่งัวควายกินดีครับสัตว์เลี้ยงต่างๆกินดีนะครับ อายุนี่น่าจะอยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับผมเดือนกว่าๆนะครับ ซึ่งสถานที่บางนี้เพิ่นตัดรอบผลผลิตจะอยู่ที่1เดือนนะครับ รอบผลผลิตที่จะเริ่มเติบโตจะอยู่ที่1เดือนนะครับ ถามว่าตัดที่1เดือนนี่ดีบ่นะครับไปเลี้ยงสัตว์ดีบ่โปรตีนหลายบ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าปล่อยให้หญ้ายาวขึ้นไปอีกนะครับเลย1เดือนขึ้นไปนะครับ ค่าโปรตีนในหญ้าชนิดนี้ก็จะลดลงนะครับแบบผมนำเข้ามามันจะลดลงนะครับ เป็นอย่างจังว่ารวมมาถึงการดูแลการจัดการนะครับถ้าเฮาคอยดูแลให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยอยู่สม่ำเสมอ เกิดว่าหญ้าที่เกี่ยวได้บ่ถึงเดือนนะครับบ่ถึงเดือน ค่าโปรตีนเพิ่นก็เยอะตามนะครับเยอะตาม จาก12ปกติมัน12อยู่แล้วพี่น้องก็คิดตามไปนะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผม อาจจะถึง14ก็ได้นะครับ 14% ก็ได้ แต่ถ้าเกี่ยวหญ้าแก่พี่น้องก็ มองตามไปเกี่ยวจัก2เดือน ยังได้หญ้าหลาย หรือเวลาเกี่ยวบ่พอบ่เพียงพอ นะครับ โปรตีนเพิ่นก็จะลดลงตามนะครับในหญ้าชนิดนี้นะครับโปรตีนเพิ่นก็จะลดลงตามนะครับผม หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิสนะครับ ใบใหญ่ครับผมใบใหญ่ ลำต้นก็เขียวงามครับ จับเบิ่งก็บ่ถือว่าแก่มากครับผม ถึงจะแก่ก็นำไปสับไปบดเอาเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ หลายๆชนิดนะครับเนาะหลายๆชนิดนะครับ สัตว์กินหญ้าหลายๆชนิดครับสามารถกินได้บริโภคได้นะครับ นั่นแหละครับโปรตีนก็อยู่ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับต่อไปตามอย่างต่อไปครับผม แต่เกี่ยวซ้ำนี่ได้ก็แห้งดีแล้วครับ <laughs> แต่ว่า มันก็ต้องมองว่ามันได้น้อยครับมันบ่คุ้มค่าเนาะครับ ยังบ่คุ้มค่าการตัดนะครับ ยังไม่คุ้มค่าการตัด สำหรับผลผลิตเพิ่นเนาะครับเนาะยังคุ้มค่าครับถ้าน้อยซ้ำ ตามเรื่อยๆครับผม นี่เพิ่นก็เตรียมแปลงจะปลูกเพิ่มอีกแล้วครับ อยู่นี่ก็เลี้ยงงัวนะครับพื้นที่นี่เนาะครับเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงตั๊กแตนครับ ตามรับชมครับ ต่อไปเข้ามาตาม มาตามในส่วนของกินนีบอมบาซ่านะครับกินนีบอมบาซ่า โปรตีนอยู่เท่าไหร่นะครับเหมือนกันครับผม อยู่ที่รอบผลผลิตที่เราตัดและการดูแลนะครับ <coughs> โทษครับ อาญาช่วงนี้นะครับที่พี่น้องเห็นนะครับ อยู่ประมาณ20วันนะครับอยู่ประมาณ20วัน กำลังดีอยู่ครับ20วันนะครับ กินนี่นะครับถ้าดูแลจัดการดีๆนะครับ14ถึง15วันนะครับถ้าจะตัดเลี้ยงนี่ตัดได้แล้วนะครับ นั่นก็แสดงว่าเพิ่นคงโปรตีนไว้ได้เยอะ นะครับคงโปรตีนไว้ได้เยอะในหญ้า ชนิดนี้หรือชนิดอื่นเด้อพี่น้องเด้อชนิดใดก็ตามนะครับ แต่เมื่อเขามีอายุเยอะขึ้นนะครับรอบผลผลิตที่เขาเกี่ยวอาจจะเป็น30วันนะครับ2เดือนถ้าเขาตัดรอบผลผลิตที่เพิ่นมีหญ้ามีอายุ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็น1เดือนเดือนครึ่ง2เดือนนะครับ ข้อดีก็คือได้หญ้าเยอะ แต่โปรตีนเขาจะน้อยลง แต่โปรตีนเขาจะน้อยลงนะครับเด้อ บ่แม่นว่าเจียวหญ้าแก่ หญ้าใหญ่ โปรตีนเพิ่นที่เพิ่มขึ้นเด้ครับโปรตีนเขาจะลดลงนะครับโปรตีนเขาจะลดลง แต่ เกี่ยวหญ้าที่มีอายุไม่เยอะเกินไปนะครับอาจจะเป็น14 15มื้อถึง20มื้อ อันนั้นจะคงโปรตีนไว้ได้เยอะ บานนี่เฮ็ดจังไดล่ะมันจังสิได้เกี่ยวเร็วบานนี่ เกี่ยวออกสีแล้วเฮ็ดจังไดมันสิได้เกี่ยวเร็ว เราก็คงมันก็เชื่อมโยงมาถึงว่ามันอยู่ที่การจัดการการดูแลของแต่ละบุคคล นะครับ เฮาเฮ็ดให้หญ้าเฮางามอยู่ตลอดเวลาใหญ่เร็ว เอาไปงัวให้ควายกินนะครับโปรตีนเพิ่นก็คงอยู่ได้นานนะครับคงอยู่ได้นาน ในหญ้าทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 7-12% นะครับ ถ้าใหญ่เร็ว เกินกำหนดโปรตีนก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับบวกเยอะขึ้น ถ้าตัด หญ้าแก่โปรตีนจะลดลงนะครับพี่น้องนี่คือส่วนของกินนี่นะครับซึ่งกินนี่ก็จะเริ่มเติบโตได้รอบผลผลิตที่บ่เกิน20วันนะครับ อย่างช้า25วันนะครับ ถ้าเลยนั้นไปยิ่งจะยาวยิ่งจะงามแต่โปรตีนจะลดลง นะครับ บางสวนเห็นหญ้าเหี่ยว เพิ่นดูแลดีนะครับเห็นเหี่ยว ยังไม่ถึง20วันก็ได้ตัด นั่นก็แสดงว่าเพิ่นคงโปรตีนไว้ได้เยอะนะครับคงโปรตีนไว้ได้เยอะนะครับเนาะ ดูนี่กระเบื้องครับเพิ่นจัดการระบบน้ำนะครับฝุ่นปุ๋ยบ่ได้ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามชนิดต่อไปนะครับติดตามชนิดต่อไปนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นที่นี่อยู่ครับผม ใบก็ใหญ่งามเขียวดีมากๆครับผมใบใหญ่นะครับ ครับ ตามน้ำผมครับผม มาถึงครับหญ้าหวานอิสราเอลเดี๋ยวพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอล นะครับ อายุนี่อยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับผม กับค่าโปรตีนเหมือนกันครับ 7 ถึง 12% นะครับ เดือนกว่าๆก็ยังพอใส่ได้อยู่ โปรตีนก็อาจจะ บวกลบต่ำสูงลง โปรตีนก็จะคงไว้ ถือว่าคงไว้ได้เยอะอยู่เนาะครับเนาะ นะครับใบก็ใหญ่เขียวดีของเพิ่นอยู่หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ปลูกจาก ท่อนพันธุ์ต่อพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเราดูแลจัดการดี กับผู้เลี้ยงนะครับ ก็ บ่จำเป็นต้องว่าปล่อยให้เพิ่นยาวซ้ำนี่นะครับ อาจจะ20กว่ามือตัดนะครับ โปรตีนเพิ่นก็จะคงไว้ได้หลายนะครับคงไว้ได้หลายได้เต็มที่นะครับ สำหรับหญ้าหวานนะครับเนาะ ใช้เลี้ยงได้ดี นะครับงัวควายนะครับ แพะแกะสัตว์ทุกชนิดแหละครับ แต่ว่าในเรื่อง ลำต้นก็ต้องยอมรับว่ามีขนาดใหญ่นะครับแข็งกว่า ที่นี่บอมาซ่านะครับฉะนั้นการนำไปให้สัตว์กิน ถ้าอยากได้กินทุกส่วนก็ต้องมีการสับมีการบดน้ำนะครับมีการสับมีการบดน้ำนะครับ นี่ซูเปอร์ลิฟนี่คือกันนะครับ ใช้เขื่อนซูเปอร์ลิฟนี่คือกันนะครับ ลำต้นก็มันใหญ่มันก็แข็งกว่าแหละครับ การเอาไปให้กินถ้าตัดอายุอ่อน เพิ่นก็คบเคี้ยวได้อยู่นะครับเนาะถ้าเป็นงัวเป็นควายอาจจะบางตัวเพิ่นอาจจะคบเคี้ยวได้อยู่ ผมบ่ใส่ปัญหานะครับ โปรตีนกระดังที่ผมบอกแล้วครับอยู่ที่อายุและการดูแล ของแต่ละบุคคลนะครับ ตามมาแปลงนี้ที่ผมเคยทาย เคยเฉลี่ยให้เบิ่งว่า3 สัปดาห์เพิ่นได้ต้นเพิ่มประมาณใดดำอยู่ ที่จักต้นนะครับเฉลี่ยมาให้เบิ่งในที่พื้นที่ที่ผมเคยถ่ายทำให้เบิ่งครับ นี่ ผมมาถ่ายเย็นก็จะร่วมเดือนแล้วครับนี่ร่วมเดือนใหญ่แล้วนะครับ ที่ผมเคยถ่ายเทียบเคียงให้เบิ่งแล้วครับเนาะ ท่วมเสาสปริงเกอร์แล้วครับช่วงนี้เจ้าของ เจียวมันหญ้าหลายชนิดครับมันก็เจียวบ่ทันเนี่ยนะครับ ประมาณเดือนครับ ในเดือนแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ ใบใหญ่เขียวดีขึ้นครับผม ถ้าลำต้นเพิ่นกระดังผมบอกมันบ่ใหญ่นะครับมันก็ย่อมจะอ่อนกว่า2ชนิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ หมายความว่าเสมอไปนะครับถ้าปล่อยเพิ่นแจนะครับลำต้นก็แข็งได้คือกันนะครับแต่ถ้าอยู่ประมาณ25แต่ถ้าอยู่ประมาณ15ไล่มาถึง20 25นี่ ยังโอเคนะครับลำต้นอ่อนนะครับ ถ้าปล่อยให้ยาวไปกว่านี้ก็ลำต้นแข็งได้คือกันนะครับผม นี่แหละครับบ่ว่าสินำมาให้สัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆกิน รวมถึงตั๊กแตนที่กำลังฮิตอยู่ครับเยอะ <laughs> ที่กำลังยอดฮิตอยู่นะครับกินดี ทุกชนิดโปรตีนก็อย่างที่ผมบอกแหละครับโปรตีนหญ้าเนาะครับเนาะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็มาเอามาให้ ตั๊กแตนให้งัวให้ควายกินได้ครับ ค่าเฉลี่ยเพิ่นผมก็แนะนำให้ฟังแล้วนะครับเนาะข้อมูลก็ได้มาจาก เจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการนะครับศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์ หวังว่าสิเป็นแนวทางให้พี่น้องที่กำลังศึกษาอยู่ได้ฮู้ว่า ปลูกหญ้าชนิดใดโปรตีนมันอยู่ซ้ำใดนะครับ ก็อยู่ที่การดูแลการจัดการนะครับดูแลจัดการได้ดีหญ้าใหญ่เร็ว โปรตีนเพิ่นก็คงไว้ได้เยอะนะครับ หญ้าเจริญเติบโตได้บ่ดีเป็นหญ้าแก่นะครับค่าโปรตีนในเพิ่นก็จะน้อยลงนะครับ นี่เพิ่นก็นำมาเลี้ยงตั๊กแตนนำเลี้ยงงัวพร้อมแล้วครับเนาะ มื้อนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับผม